รักเร็วแต่งเร็ว หก คู่รักดารา คบไม่ถึงปี ตัดสินใจขอแต่งงานสายฟ้าแลบ มะเหมี่ยวพรชดา ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวเต็มตัว หลังแฟนหนุ่มสุดหล่อสร้างโมเมนต์สุดประทับใจ ด้วยการทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานใต้น้ำ ระหว่างทริปดำน้ำที่เกาะราชาจังหวัดภูเก็ต บรรยากาศโรแมนติกจนเจ้าตัวตั้งรับไม่ทัน กลายเป็นช่วงเวลาที่ทั้งหวานทั้งอบอุ่น และน่าจดจำที่สุดในชีวิตของเธอ แม้คบหาดูใจกันเพียง แปด เดือน แต่เธอเผยว่าแม้รู้จักกันไม่ถึงปี พออยู่ด้วยกันไปจริตค่อนข้างตรงกัน เจี๊ยบโสภิตนภาและคุณเบียร์ทิตินันท์เรียกว่าการเวลาไม่อาจทำอะไรความรักคู่นี้ได้เลย ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมายาวนานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และยังคงเติมเต็มกันด้วยความเข้าใจ คุณเจี๊ยบเคยเผยเรื่องราวความรักของเธอและสามีเป็นคู่ที่รักเร็วแต่งเร็ว เพราะใช้เวลาทำความรู้จักกันเพียงแค่หนึ่งวัน ก่อนตัดสินใจแต่งงานกัน และมีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกชายหนึ่งคนคือน้องเบเน่นั่นเองล่ะครับ เจนนี่รัชนกและยิวฉัตรมงคล ความรักที่เริ่มต้นจากการร่วมงานกันในมิวสิกวิดีโอของสาวเจนนี่ ก่อนจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงที่เจนนี่โสด ทั้งคู่คบหาดูใจกันราว ห้า เดือน ก็ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีทายาทคนแรก และยิวได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอเจนนี่แต่งงาน ทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้ชีวิตคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเคียงข้างกันมา จนถึงปัจจุบันทั้งสองมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสองคน นาวินต้าและไฮโซน้ำหวานพัสวี เป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่เส้นทางรักเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่คบหาดูใจกันเพียงแค่สี่เดือน ก็รู้ทันทีว่าเจอคนที่ใช่ ฝ่ายชายจึงไม่รอช้า ตัดสินใจมอบแหวนมั่นให้ไฮโซน้ำหวาน พร้อมเริ่มสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทั้งสองคอยเป็นกำลังใจให้กันในทุกช่วงชีวิต และปัจจุบันครอบครัวของทั้งคู่ก็สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ด้วยโซ่ทองคล้องใจถึงสามคนแล้วนั่นเอง นิ้งโสภิดาและเจไดไตรนุภาพ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ความรักก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว คบกันเพียงแค่สองเดือน ฝ่ายชายก็ตัดสินใจขอแต่งงาน เพราะทั้งสองทำงานและใช้เวลาร่วมกันทุกวัน จนได้เห็นตัวตนของกันและกันอย่างชัดเจน การเปิดใจพูดคุยและพร้อมปรับตัวร่วมกัน ทำให้ทั้งสองมั่นใจที่จะสร้างชีวิตคู่ และกลายเป็นตัวอย่างของคู่รักที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เวลาไม่สำคัญเท่าความเข้าใจ ปิดท้ายกันที่แนทณัชชาและเป๊กรัฐภูมิ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่เส้นทางความรักลงตัวอย่างรวดเร็ว โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันเพียงแค่สี่เดือน ก่อนตัดสินใจแต่งงานกันริมทะเล ในบรรยากาศสุดโรแมนติก ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน แม้จะต้องรับบทคุณแม่ลูกสอง แต่แนทก็ยังแบ่งเวลาให้กับธุรกิจที่ทำร่วมกันกับสามี เป็นอีกหนึ่งคู่รักและครอบครัวคนดังที่อบอุ่นและน่ารักมากๆเลยแหละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ